สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆสวัสดีวัน วันเสาร์ด้วยนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิงหานะครับเพื่อนๆนี่ก็ต้นกล้าเมลอนผมก็ ใหญ่แล้วนะครับ นี่มีตัวแมลงตัวนี้ครับไม่รู้ว่าแมลงอะไรนะครับตัวสีส้มๆเนี่ยครับ เขามากิน กินใบเมลอนผมนะครับ เขากำลังผสมพันธุ์อยู่นะ ตอนนี้รากผมก็เดินมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะเอา ได้เวลาลงโอ้โหกินใบผมบุญเลยนะครับ ก็ เห็นไหมครับเนี่ยครับสวยงามนะครับใบครับขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมตัวสีส้มนี่นี่นะเพื่อน ตัวอะไรไม่รู้ว่าแมงสีส้มนี่ครับ ชอบกินใบครับปลูกทีไรมาทุกที ไม่เป็นไรครับดีกว่าเพี้ยมดนะครับ ออกใบจริงมานะครับใบจริงสองใบแล้วนะครับ เห็นไหมรากเขาเดินเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ รากเขาเดินเต็มอายะเลยนะเห็นไหมนี่ รากเขาเดินเต็มอายะเลยนะครับเต็มถาดเลยนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวนี่ปรุงดินผมปรุงดินเสร็จไปสามแถวแล้วนะครับ เป็นนี่นะครับ เหลืออีกแถวหนึ่งนะครับเหลืออีกแถวหนึ่งแถวหนึ่งผมก็จะใช้ ใช้ถุง ห้าคูณสิบเอ็ดนะครับ เพราะผมสั่งมาแล้วนะครับผมจะใช้ถุงห้าคูณสิบเอ็ดนะครับ ถุงมันเล็กอยู่นะครับมันไม่เล็กมากนะครับเพื่อนๆมันไม่เล็กมากนะครับมัน ถุงห้าคูณสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ถุงห้าคูณสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ไปสามแถวแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นถุงเก่านะครับเป็น แปดคูณสิบห้านะครับ แปดคูณสิบห้านะครับเดี๋ยวก็ติดตามดูผมได้เลยนะครับว่า ผมอะ ใช้ถุง ใช้ถุงประมาณห้า ใช้ถุงประมาณห้าคูณสิบเอ็ดเนี่ยว่าจะได้ลูกไหมนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ผมปลูกแบบ นอกโรงเรือนนะครับ ปลูกแบบนอกโรงเรือนนะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยา ไว้นะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เพื่อน ดินผมนี่หมักนี่ หมักไว้นะครับก็ดีนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ถุงห้าคูณสิบเอ็ดจะจะได้ผลไหมครับวันนี้ก็ ผมก็จะมากรอกดินใส่ถุงไว้นะครับเพื่อเตรียมตัวลง ลงกล้าเมลอนนะครับ ไม่ลงวันจันทร์ก็ ลงพรุ่งนี้นะครับ ลงกล้าเมลอนผมพร้อมแล้วนะครับ สูงสูงแล้วนะครับใหญ่แล้วนะครับ เพื่อนๆมามาดูเลยครับ ผมของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับมีตัวตนนะครับ มีใครถ่ายแล้วเห็นแบบเห็นแบบลงแบบผมมั่งไหมอ่ะ มีไหมอ่ะ ผมบอกทุกขั้นตอนในการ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  ผมบอกทุกขั้นขั้นตอนน่ะ เนี่ย ผมบอกทุกขั้นตอนในการตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดหรือตอนอะไรนะครับ ผมว่าไม่ไม่เก็บความรู้ไว้นะครับ ผมบอกฮะบอกหมดทุกคนนะครับ เพื่อให้ทุกคน ได้ปลูกแบบ ปลูกแบบปลูกเมลอนแบบดีๆนะครับ ก็ ต้นทุนผมน้อยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้นทุนผมไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ เพื่อนๆผมก็ปลูกเมลอนแบบบ้านๆนะครับ เพื่อนๆก็ผมไม่ได้แบบผมก็ ผมก็เป็นคนปลูกเมลอนมือใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมารีวิวรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็สวัสดีครับ